ครับ โอเคครับ ครับผมเภสัชกรดรจำรัสกาญจนไพบูลย์นะครับ เป็นรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสมุนไพรของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ จริงๆ ในภารกิจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรามุ่งเน้นไปอยู่ที่ 5 ประเด็นหลักนะครับ ในเรื่องของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการควบคุมคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ประเด็น 2 ประเด็นหลักนี้จะเป็นงานหลัก แล้วเราก็จะมีงานในลักษณะของงานเสริมไม่ว่าจะเรื่องของการผลักดันเพื่อดูแลสุขภาพ เพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพออกไป รวมไปถึงการร่วมขับเคลื่อนนโยบายร่วมกับอย.หรือหน่วยงานต่างๆ แล้วก็การสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจและเกิดการไม่ไปนำ ผลิตภัณฑ์กระท่อมไปใช้ในรูปแบบที่ผิดนะครับ ขออนุญาตแก้ไข นิดนึงนะครับในเรื่องของ THP จริงๆกระท่อมมีอยู่ใน THP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ฉบับ THP 2021 ตัว Supplement 2023 นะครับ สามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลตรงนี้ได้ทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลของกระท่อมไม่ว่าจะเรื่องของ monograph เป็นที่เรียบร้อย รวมไปถึงเรื่องของ Fingerprint การทดสอบวิเคราะห์ปริมาณด้วยHPLC รวมไปถึง TLC นะครับ ซึ่งเราได้ทำการเก็บตัวอย่างของตัวกระท่อม ผลิตภัณฑ์กระท่อมรวมไปถึงตัวสมุนไพรกระท่อมครับทั่วทั้งประเทศมาเพื่อศึกษาหาปริมาณของไมทราไจนีนครับว่ามีการกระจายตัวประมาณเท่าไหร่ โดยการใช้วิธีตาม THP เลยครับ เราก็จะพบว่ามีอยู่ที่ประมาณ 1.6% ซึ่ง เราจะเห็นว่าในของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ range ประมาณ 1-2% และตอนนี้เราเปิดบริการครับ ผู้ประกอบการสามารถส่งตัวอย่างครับเข้ามาตรวจวิเคราะห์กับเราได้ โดยที่เรามีทั้งหมด 15 ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ทั่วทั้งประเทศรวมไปถึงส่วนกลางที่เรารับตรวจ เรามีตรวจในส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์ด้วยครับ เรามีดูทั้งเรื่องของน้ำกระท่อมนะครับ ก็จะเป็นส่วนของกองอาหารของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอาง เรามีกองเครื่องสำอางครับของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ดูแลแล้วก็พัฒนาระบบตรงนี้ร่วมกัน จริงๆ เราจะเห็นว่าสารไมทราไจนีนจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ เนื่องจากเราดูแลและควบคุมในเรื่องของการ คุ้มครองผู้บริโภคด้วยครับ เราก็จะมีการดูเรื่องของน้ำกระท่อม ซึ่งเดิมเนี่ยก็จะมีการเรื่องของน้ำกระท่อมที่วางขายในลักษณะที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้น เราก็จะต้องมีการตรวจครับ ดังนั้นเนี่ยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราพัฒนาชุดทดสอบอย่างง่ายนะครับ เพื่อตรวจวิเคราะห์ตัว ปริมาณไมทราเจนีนในน้ำกระท่อมเกิดขึ้น เพื่อไว้สำหรับในการควบคุมเบื้องต้นก่อนครับ ก่อนมีการนำมาตรวจเชิงลึก แล้วก็จะออกเป็น ทางกฎหมายต่อไปครับ ส่วนตอนหลังมาเนี้ยมีการเป็นเรื่องของการผลักดันในเชิงการเกษตรเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เกษตรกรเนี่ย สนับสนุนการปลูกเพื่อเป็นเศรษฐกิจ ประเด็นคือเกษตรกรเนี่ยบางครั้งเก็บมาแล้วได้ปริมาณสารไมทราเจนีนต่ำที่อยู่ในใบหรือใบแห้งเนี่ยพอส่งไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าลงไม่รับครับเพราะว่า ปริมาณสารมีการต่ำเกินไป ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ loss เสียต้นทุนไปกับเรื่องของการขนส่ง การติดต่อต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นล่วงหน้า แล้วกลายเป็นว่าเสียของไปทั้งหมดครับ ตอนนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้พัฒนาชุดทดสอบครับ จากผงใบกระท่อมครับเราจะเป็นลักษณะของช้อนตักครับ ที่จะมาอยู่ในแพ็กเกจเลยครับ ปาดแล้วเราก็จะได้ที่ 1 กรัมครับ เป็นการทดสอบเบื้องต้นก่อนครับ สามารถรู้ผลได้ภายใน 3-5 นาทีครับ เราก็แต่ตัวอันเนี้ยยังมีการต้องปรับปรุงแก้ไขอีกเล็กน้อยครับ ช่วงนี้กำลัง develop อยู่ ซึ่งคาดว่าประมาณปลายปีนี้ครับ น่าจะเริ่ม launch ออกมาได้แล้วครับ ในส่วนถัดไปครับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พัฒนาสารมาตรฐานของตัวไมทราเจนีนร่วมด้วยครับ ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ครับ โดยทำ เพื่อให้ได้เป็น pure compound ของไมทราเจนีนมากกว่า 99% นะครับ จะอยู่ในสารละลาย1มิลลิกรัม per ml ใน เมทานอลนะครับ ลักษณะบรรจุเป็นแอมพูลตอนนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรามีขายและจำหน่ายแล้วนะครับ มูลค่า 5,000 บาทต่อ 1 vial นะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการมาเป็นควบคุมคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดได้ เราสนับสนุนในลักษณะของผู้ประกอบการที่จะนำไปใช้ในการต่อยอดตรงจุดนี้ เพื่อควบคุมคุณภาพครับ การพัฒนาการสกัดครับ เรารู้กันว่าไมทราเจนีนมีอยู่ในสารในใบกระท่อมหรือสารสกัดกระท่อมเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 1.5 ถึง 1.6%ซึ่งเราจึงต้องพัฒนาครับ เราใช้วิธีการพัฒนาเพื่อให้เขาสามารถสกัดได้ปริมาณไมทราเจนีนที่เพิ่มขึ้นครับ เราพัฒนาร่วมกับทางมอครับ แล้วเราก็ สามารถสกัดสารสกัดให้มีปริมาณไมทราเจนีนมากกว่า 10%ครับ โดยเป็นในลักษณะของสารสกัดน้ำเกิดขึ้น จากนั้นเราต่อยอดด้วยทุนบพขครับทำให้เราสามารถผลักดันในการสกัดให้ได้ไมทราเจนีนถึง 10%เนี่ยในรูปแบบของระดับอุตสาหกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จดอนุสิทธิบัตรแล้ว แล้วก็ มีการ sign MOU ต่อยอดไปยังผู้ประกอบการเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ยังพร้อมที่จะผลักดันตรงนี้ต่อนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังมีพัฒนาในเรื่องของไมทราเจนการสกัดไมทราเจนีน เพื่อให้ได้มากกว่า 50% นะครับ ตรงนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการวิจัย แต่เบื้องต้นเราก็จะมีข้อมูลตรงนี้ที่จะผลักดันอยู่ นอกจากนั้นครับอย่างที่เราทราบกันว่า7 hydroxy mitragynine มีฤทธิ์มากกว่าไมทราไจนีน เนื่องจากว่าจริง ๆ แล้วอะครับในตัวสารสกัดที่จากใบกระท่อมเองเนี่ยจะมีไมทราเจนีน7 hydroxy mitragynine ต่ำมากจนแทบจะ แทบจะวัดไม่ได้เลยครับจากการที่เราทำกันมา คือโอกาสได้ต่ำมาก ดังนั้นเนี่ยเราจึงทำเป็น semi synthesis ครับ เราพัฒนาในเรื่องของการให้ตัว mitragynine เยอะๆในสารสกัดก่อน จากนั้นเราทำการ synthesis เขาอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้ได้เป็น 7 hydroxy mitragynine นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมีการ พัฒนาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จดอนุสิทธิบัตร แล้วก็ตอนนี้มีการ sign MOU ต่อยอดให้ทางผู้ประกอบการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์เอง เนื่องจากว่าเราดูแลในเรื่องของการผลักดันสมุนไพรเพื่อให้เกิดเป็นดูแลทางด้านสุขภาพ ดังนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เบื้องต้นครับ อย่างง่ายก็คือเราใช้ทำเรื่องของสเปรย์กระท่อมครับ แก้ปวดแก้อักเสบเพราะว่าเรามีการศึกษาวิจัยในทั้งสัตว์ทดลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันครับ ว่ามีคุณสมบัติในการลดอาการปวดและอาการอักเสบนะครับแล้วทำใน cell culture ร่วมด้วย เราก็เลยออกเป็นสเปรย์กระท่อมครับ พอฉีดสเปรย์กระท่อมตัวนี้แล้วครับ เราพัฒนาเป็นรูปแบบฟิล์มครับ เพื่อเราไม่ต้องถูนวดอีก ลดการสัมผัสลงและให้เขาเป็นฟิล์มออกฤทธิ์เฉพาะที่บริเวณนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำการทดลองในระดับ clinical trial ในเรื่องของ การระคายเคืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงระหว่างการสรุปผลและรายงานผลครับ ในเฟสถัดไปของตัวสเปรย์กระท่อมก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของประสิทธิภาพของสเปรย์กระท่อมนะครับในระดับของ clinical trial ต่อครับ งานวิจัยของกระท่อมของทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ เรายังผลักดันในเรื่องของฐานข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลของ mitragynine เอง รวมถึง 7 hydroxy mitragynine รวมถึง รูปแบบของสารสกัดที่เรามีการเปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากอย่าง 7 hydroxy mitragynine นะครับ เราทำเป็นในลักษณะของ semi synthesis ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นลักษณะเหมือนสารใหม่ เราจะต้องกลับมาทบทวนใหม่ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเรื่องของประสิทธิภาพความปลอดภัย เราจะไม่สามารถใช้ฐานข้อมูลเดิมในการต่อยอดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ที่เรากำลังทำต่อไปก็เป็นเรื่องของ clinical trial ของตัวสเปรย์กระท่อมครับ เพื่อ พัฒนาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ เป็น prototype ผลิตภัณฑ์ต้นแบบของกรมวิทย์ของเรา ก่อนที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ต่อให้กับผู้ประกอบการต่อไปครับ ก็ ทางกรมวิทย์ก็ยินดีที่จะสนับสนุนผลักดันกระท่อมครับ เพื่อตอบโจทย์เศรษฐกิจประเทศเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ
มีคำถามครับคำถามครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะจะอาจจะถามยืนยันเพื่ออาจจะแก้ความเข้าใจผิดของตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าล่าสุดที่ประชุมเรื่อง monograph อะค่ะจะเป็นสำนักยาของกรมวิทย์อะเขาให้ข้อมูลมาว่ากระท่อมอะมี THP ที่เป็น monograph ที่เป็นวัตถุดิบค่ะอาจารย์แต่ว่าปัจจุบันนะเขาบอกว่าสารสกัดของสมุนไพรจริงๆเนี่ยเขาบอกสารสกัดสมุนไพรมีแค่7ตัว ซึ่งมันยังไม่มีกระท่อมอะค่ะอาจารย์ขอนิดนึงจะได้เบิกแก้ความเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไป ขับเคลื่อนต่อค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าใน THP อะครับยังเขียนว่าเป็นใบกระท่อมครับจึงเป็นวัตถุดิบถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวสารสกัดนะครับเราต้อง develop อีกครับเพราะว่าสิ่งที่ได้ออกมาจากการสกัดนะครับมันจะมีลักษณะ character ที่แตกต่างกันครับอ่ะถ้าเกิดเป็นประเด็นของสารสกัดของกระท่อมครับต้องรอการต่อยอดตรงจุดนี้ครับ
แปลว่ายังขาดอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ยัง develop
ขาดอยู่ในส่วนของสารสกัดกระท่อมครับแต่ตัววัตถุดิบกระท่อมอะครับเรามีแล้วครับส่วนตัวผลิตภัณฑ์อะเราก็พร้อมในการรับตรวจด้วยเช่นเดียวกันครับในเรื่องของที่เป็นเครื่องสำอางแล้วก็เป็นเรื่องของอาหารครับโดยเฉพาะที่เป็นลักษณะของน้ำดื่มครับ
สารสกัด ใช่ค่ะ มีแล้ว ใช่ค่ะ ได้ค่ะโอเคงั้นจะได้เข้าใจถูกแหละโอเคขอบคุณค่ะอาจารย์
ข้างหลังครับ
ครับผมสนใจเรื่อง ตัวชุดวัดเมตาไจนินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับซื้อกระท่อมทั้งลงนะครับทั้งเกษตรกร ที่จะสามารถพัฒนาตัวเองหรือสามารถใช้ซึ่งก็เลยจะสอบถามว่าตรงนี้เนี่ยเราพัฒนาไปถึงไหนหรือสำเร็จเป็น finish product แล้วก็เราสามารถ ส่งเสริมหรือจำหน่ายได้แต่อย่างซึ่งทางผมเนี่ยจะได้รู้ว่าเราสามารถใช้ประโยชน์ต่อไปได้อย่างไรครับ
ตอนนี้ครับยังจำหน่ายไม่ได้ครับยังอยู่ ในลักษณะของงานวิจัย ซึ่งตอนนี้ออกมาเป็น prototype product เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นำเสนอท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงจุดนี้ซึ่ง มันมีการต้องปรับปรุงนิดนึงครับในเรื่องของ จุดที่เราจะวัดค่า พอดีเราเจอปัญหาว่า ตอนแรกทางทีมเนี่ยจะพยายามแบ่งเกรดของกระท่อม ในลักษณะของขาย ต่ำกว่า 1% มากกว่า 1%แต่ อยู่ระหว่าง 1%จนถึง 1.8% 1.8% จนถึง 2.5% และมากกว่า 2.5% ประเด็นคำถามที่เกิดขึ้นจากแนวนโยบายของท่านอธิบดีครับ ท่านมองว่า พอแบ่งซอยย่อยแล้วอะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่เราคาดว่าเป็นพรีเมียม ในความเป็นจริงกับเราไม่เจอ ในสิ่งนั้น เพราะเราหายากมากที่เราจะเจอมากกว่า 2% แล้วมันตอบไม่ได้ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะผู้ประกอบการอ่ะเขายอมรับที่อยากจะซื้อที่มากกว่า 2%จริงหรือไม่ ดังนั้นนะครับ ท่านมองว่า ท่านจะออกให้ทางทีมช่วยออกแบบโดยอาจจะตัด cut off ที่ 1% นั่นหมายความว่าถ้าต่ำกว่า 1%ปุ๊บ ก็แสดงว่าของอันเนี้ยอาจจะยังไม่เหมาะสมกับการนำไปขาย แต่ถ้ามากกว่า 1%อ่ะก็สามารถนำไปขายกับอีกหนึ่งรูปแบบก็คือ 1 ถึง 1.5 แล้วก็มากกว่า 1.5 แต่กำลังคิดว่า range ในลักษณะของการแคบแบบเนี้ย มันอ่านผลได้ยากด้วย เพราะว่าเราอ่านผลจากแถบสี จะเห็นว่าจะมีสีที่แบ่งเป็นโซนไว้ให้อยู่ ซึ่งเราอ่านสีอาจจะเอา ซึ่งค่าตรงนี้มันอาจจะเกิดการ ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นอ่ะพอเราแบ่ง range แคบแล้วอ่ะเราก็กลัวว่าค่าความแม่นยำอ่ะจะมีการผิดพลาดก็เลยอยู่ในการพัฒนาครับ ซึ่ง ต้นทุนสำหรับ Unit Cost เบื้องต้นนะครับ 1 ชุดเนี่ยเท่า1 test เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 บาทต่อ test ครับ
ครับเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะในส่วนของการทำ test ตรงนี้เพื่อเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องของกระท่อมนะฮะก็เลยว่าในส่วนของ ค่าสูงสุดของกระท่อมเนี่ยเราใช้ใบเนี่ยอายุกี่วันเหมือนกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเรา กำหนดคู่ที่3และคู่ที่4ซึ่งมันจะอยู่ที่อายุประมาณ 25-30 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาแชร์กันว่าเราเนี่ยค่าสูงสุดที่เราเก็บผลผลิตออกมาเนี่ยเป็นใช้ใบที่อายุกี่วันอะไรเงี้ยมันจะได้ทำให้งานวิจัยเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็อาจจะเป็นแบบเดียวกันเพราะว่าถ้าใบอ่อนเกินไปมันก็เมตาจานินก็ต่ำใช่ไหมฮะใบแก่เกินไปก็เมตาจานินต่ำลงมาอีกนะครับก็อยู่ในจุดที่เหมาะสมจะได้เป็นวิธีการเดียวกันขอบคุณครับ
เพราะว่าพอดีตอนที่เราทำตอนสกรีนทั้งประเทศอะครับ เราพบว่าการกระจายตัวจะเป็นในลักษณะนี้ คือทุกอย่างจะอยู่รวมกันอยู่บริเวณระหว่าง 1% ถึง 2% ครับ ไม่ค่อยแตกต่างกัน